องเที่ยวเขาก็เอารถไฟไปนะ อันนี้นะคะก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วทุกสายทุกขบวนนะคะของสถานีกลางบางซื่อนะคะ ถ้า มารถโดยสาร ทางด้านนี้นะคะนี่เลย ออกทุกสายทุกขบวนนะคะมาซื้อได้ที่นี่ค่ะสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือทุกสายทุกขบวนเลยนะคะ มาซื้อ ตั๋วได้ที่นี่ค่ะนี่นะคะที่จำหน่ายตั๋วนะคะของสถานี แห่งใหม่ของประเทศเรานะสถานีกลางบางซื่อนะคะเข้ามาก็เก๋ไก๋ทีเดียวเลยค่ะ อันนี้ขาเข้าค่ะรถไฟขาเข้า นี่ประตูสี่ถ้าเราจอดรถด้านล่างเข้ามาได้นี่ แล้วก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอย่างงงนะคะถ้ามาแล้วนะคะถ้าคุณมาทางจะมาสายใต้ก็เข้าทางด้านประตูสี่ด้านนี้นะคะก็จะมี ที่จำหน่ายตั๋วของทุกสายนะคะส่วนสายเหนือกับสายอีสานแล้วก็เดินทะลุติดไปถึงด้านนู้นเลยค่ะก็คือประตูห้านะคะก็จะเป็นสายเหนือกับสายอีสานนะคะไปอุบลราชธานีตอนนี้เรายังไม่คุ้นเคยดีแต่อีกหน่อยเรามาเรื่อยๆเราก็จะคุ้นเองอะค่ะนะคะนี่ ก็เมื่อกี้ก็เจอคุณยายท่านหนึ่งนะคะจะไปอุบลนะคะรถออกหนึ่งทุ่มนะคะแกมารอรถไฟ ตั้งแต่เวลานี้เลยตั้งแต่เวลาบ่ายสามนี้เลยนะนี่เป็นเวลาบ่ายสามนะคะเราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ จำง่ายๆเลยค่ะถ้ามาทาง รถโดยสารทางแท็กซี่มาประตูสี่เข้า ซื้อตั๋วแล้วก็มาประตูสี่ซื้อตั๋วแล้วก็ค่อยเดินทะลุไปประตูห้าก็คือสายตะวันออกเฉียงเหนือกับสายเหนือจะอยู่ทางด้านประตูห้ามันทะลุถึงกันได้ค่ะง่ายที่สุดแล้วค่ะ ไม่งั้นจะงงเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมี รถ ก็จะมีรถ เขาเรียกอะไรนะรถประจำทางให้บริการวิ่งวนอยู่นะคะด้านนี้ก็จะเป็นด้านของศูนย์อาหารนะคะศูนย์อาหารก็ อยู่บริเวณนี้มีอะไรทานบ้างเดี๋ยวต้องคอยดูนะคะก็ยังไม่ค่อย ก็คึกคักดีแต่ว่าร้านอาหารยังไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรนะคะเขาก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ ถ้าเข้าทางด้านประตูห้าก็ต้องจำบริษัทปูนซีเมนต์ไทยค่ะทางเข้าปูนซีเมนต์ไทยก็คือมาทางนี้เข้าประตูสี่ก็มาด้านเข้าออกทางด้านนี้เลยเขาเรียกถนนอะไรนะฝั่งนี้ ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนที่จะมานะคะไม่งั้นเดี๋ยวตกขบวนก็เผื่อเวลาไว้สักสองชั่วโมงสามชั่วโมงเหมือนเราไปเครื่องบินก่อนนะสำหรับเที่ยวแรก ถ้าเรายังไม่ชินนะคะกับการกับเส้นทางว่าเราจะต้องเข้าออกประตูไหนต้องไปยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า ไอ้นี่หมด เอ่อ มันก็มึนๆเหมือนกันนะ เพราะมันยังใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ information ทางด้านอื่น นอกเหนือจากทางด้านนี้นะ ถ้าเราขึ้นรถไฟใต้ดินมานี่มึนค่ะ เมื่อกี้มาไม่มีข้อมูลสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขึ้นมาทางด้านประตูสี่กับประตูห้านี้ถึงจะคึกคักหน่อย ทางด้านรถไฟใต้ดินเราขึ้นมานี่ก็จะค่อนข้างจะเดินไกลนะคะ เพื่อที่จะมาทางด้านนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนของร้านอาหารนะคะ ถ้ามารถไฟใต้ดินน่ะงงแน่ๆค่ะ เพราะเราจะต้องเดินไกลหน่อยนะคะ แล้วถามข้อมูลทางด้านนู้นนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังงงๆอยู่นะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาไง แต่จุดชาร์จของ เอ่อ มีจุดให้เราชาร์จ เอ่อ แบตเตอรี่ เอ่อ โทรศัพท์อะไรนี่เพียบพร้อมค่ะ อันนี้ใครต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code นี่เลยค่ะ นี่เลย ก็อย่างงงนะคะ ถ้าเราจะมาทางด้าน อ่า ประตู ประตูสี่ เราก็ต้องมาเส้นที่เขาเป็นศูนย์เยาวชนเด็กนี่
นี่ค่ะ ใช่ใช่
นี่เจ้าหน้าที่มีแผนที่ให้เราดูนะ เพราะว่านี่ก็มาสำรวจเส้นทางจะเดินทางเองเหมือนกันค่ะ ก็ไหนๆแล้วก็เลยมาดูซะเลย นี่ อืม อ๋อ มาศูนย์ ศูนย์เยาวชนเด็กนะคะ
แล้วตรงเข้ามา พอตรงเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้าประตูหนึ่งจะไม่ให้จุดขายตั๋ว
ค่ะ
ประตูให้จอดที่ประตูสี่ค่ะประตูสี่ก็คือประตูที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นจุดขายตั๋วเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะนั่งเป็นเอ่อรถโดยสาร
อันนี้
ถ้าซื้อตั๋วมาแล้วก็ต้องดูว่าเราไปภาคไหน
ค่ะ
ถ้าไปภาคใต้ลงประตูสี่ก็ใกล้
ค่ะ อ่าถ้าไปภาคเหนือ
แต่ถ้าไปภาคเหนือกับอีสานให้วนมาลงที่ประตูห้าก็ได้ค่ะ
ประตูห้าก็คือตาม เอ่อ รถเมล์ก็ตามสายนี้เลย ที่ก็มีบอกไปนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ให้มาลงฝั่งนี้เพราะว่าเหนือกับอีสานเข้าประตูฝั่งเนี้ย ถ้าเราขนของเยอะก็คือเข้าฝั่งนี้ก็จะจะจะถึงอ่าจุดที่นั่งพักคอยชานชาลา
ค่ะ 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 ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่า
ก็มาเซอร์เวย์ให้ตัวเองด้วย
<chuckles> ห้าเขาก็เปิดแล้วค่ะ
อ๋อ ตีห้าก็เปิดแล้วนะคะ
ใช
ใคร สำห่รับใครที่กลัวตกขบวนนะคะ ก็เข้ามารอก่อนได้ใช่ไหมคะ ตีห้า ก็ประตูก็เปิดแล้วนะคะ ก็ร้าน ก็ร้านอาหารนี่เขาเปิดกันกี่โมงคะ ไม่ทราบ
ส่วนใหญ่เขาก็มา standby ช่วงประมาณก็คือตั้งแต่เช้าอะค่ะ
ตั้งแต่เช้านะคะก็มีร้านอยู่แล้ว
ใช่
แล้วจะมีการเพิ่มร้านอาหารไหมคะในอนาคต
ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการค่ะที่ว่า
อ๋อค่ะ
สนใจจะมาเช่าไหมนะคะถ้ามาเช่าก็มาติดต่อที่ที่เอ่อร้านค้าแรกได้เลยอะค่ะ
อืม แพงไหมอะ อืม โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ในอาคารนะคะ เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ เพราะว่ามันเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ สถานีใหม่ของเรานะคะ ก็ต้องทำการบ้านค่ะ แล้วก็อย่า อย่าวางใจนะคะเวลามานี่เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ นี่เลยค่ะขบวนรถไฟขาเข้าออกอยู่นี่นะคะ นี่ทางเอ่อเขาเรียกอะไรนะประตู ที่เราจะซื้อตั๋วรถไฟนะคะมาจองก่อนหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะรถไฟ ทางไกลสายใต้สายเหนือสายอีสานสายอะไรอยู่แถวนี้หมด นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในแล้วนะคะ นี่ก็ ชานชาลาที่สิบเอ็ด สิบสองเป็นทางเข้าของ ของสายใต้นะคะแล้วด้านนู้นเลยค่ะเราเดินสุดไปด้านนู้นก็คือประตูห้า ประตูห้านั่นก็จะเป็นสายเหนือกับสายตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะอย่างงงนะคะก็ เดินทางครั้งแรกก็ยังไม่ชินเราก็ควรจะมารอเวลาก่อนเมื่อกี้เจอคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ คือเอ่อก็อะไรรถไฟจะออกทุ่มหนึ่งนี่ คุณป้ามาถึงตั้งแต่บ่ายสามแล้วค่ะ ถ้ามาทางรถไฟใต้ดินนี่คุณต้องเดินทะลุไกลหน่อยเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ ให้เช่าล็อกเกอร์เล็กๆด้วยนะคะล็อกเกอร์ไม่ใหญ่มากค่ะ ห้องน้ำห้องท่าก็จะสะดวกกว่านะคะสะดวกกว่าที่หัวลำโพงนะคะสะอาดสะอ้านกว่านะคะ บริเวณนี้จะเป็นจุด พัก คอยนะคะ นี่จุดพักคอยของอ่าสายใต้นะคะ ก็นักท่องเที่ยวนักเดินทางก็เยอะแล้วค่ะนี่ อันนี้เป็นสายขบวนขาออกสายใต้นะคะชานชาลาที่เจ็ดและแปดนะคะ นี่เลย แล้วก็ประตูห้านี่ก็จะเป็นทางสายเหนือกับสายตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราก็เดินกันงงค่ะคือเออคือเขาเรียกคนที่จะเดินทางก็ต้องมาสำรวจก่อนจะเป็นการดีนะคะจะได้ ไม่ตกรถเผื่อเวลาในการสำรวจเส้นทางในการ หาขบวนที่จะไปสักเอ่อชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็จะดีกว่านะคะเพราะว่าคุณอย่าประมาทนะคะ นี่เป็นสายเหนือนะคะสายเหนือกับสายอีสานสายใต้ อยู่ด้านโน้นนะคะอ่านี่ประตูห้านะคะ ประตูสี่ก็จะมีที่ขายตั๋วอย่างเรียบร้อยด้วยนะคะแต่ถ้าเรามารถไฟใต้ดินเนี่ยเราต้องเดินไกลมาก พอสมควรนะคะ พอสมควรนะคะเพราะว่าเราจะเดินจากจุดด้านนู้นเลยเขาจอดอยู่ด้านนู้นเลยก็เชื่อมต่อไปที่อื่นนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันสะดวกขึ้นเยอะนะคะกว้างขวางกว่า หัวลำโพงเยอะนะคะ แต่บริเวณชานชาลาเรายังไม่เห็นนะคะว่าจะไปยังไง นะคะนี่ก็คือ สถานีรถไฟบางซื่อนะคะก็มีที่พักรอคอย มากขึ้นกว่าเก่านะคะด้านนี้เลยนะคะ ถ้าจะนัดใครนะคะก็มาที่จุดนัดพบนะคะอยู่ที่ด้านประตูห้านะคะประตูห้าด้านหลังนี่ก็คือด้านที่เราจะไป เอส ซี จี นะคะแต่ถ้าเราลงประตูสี่นี่ก็คือ ศูนย์กีฬาเด็กนะคะอย่างงงนะคะแล้วถ้าเราจะขึ้นมาจากทางรถไฟใต้ดินนี่นะคะเราต้องเดินไป ทะลุด้านหลังนู่นเลยนะคะด้านหลังนู่นนู่นไปทางนู้นเลยค่ะ ไปด้านนู้นเลยนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะแนะนำค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็อยากจะเดินทางเหมือนกันก็เลยมาเซอร์เวย์ก่อนนะคะก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็อยากให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะถ้าเรามาจากรถไฟใต้ดินนู่นนะคะเราเดินมาจากด้านนู้นเลยไกลมากเลยถ้ามารถเมล์ กับรถแท็กซี่ก็ใกล้หน่อยนะเราเรียกเข้ามาลงประตูด้านหน้าได้เลยนะคะ ก็สวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ